สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนสีเสื้อผ้านะครับ โดยวิธีง่ายๆนะครับ ใช้ Photoshop cs6 นะครับ เริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ อันนี้มาที่ไฟล์นะครับ เปิด Open นะครับ เลือกรูปภาพนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค คราวนี้รูปภาพเนี่ยมันเล็กแต่ว่าต้องการขยายให้ใหญ่เพื่อไม่ให้มันแตกนะครับ วิธีทำก็ให้เรามาคลิกที่ตัวนี้ครับนี่ตัว rectangular marquee tool นะครับ ก็ลากให้เกิดนะตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรากดที่คีย์บอร์ดนะครับ Control Control นะครับ Control C นะครับ Control C ไว้ Copy นะครับ เสร็จแล้วมาเลือกที่ไฟล์ทีนึงครับ เลือก New นะครับ เลือกขนาดนี่2560นะครับ ความกว้าง ความกว้างนะครับ ความสูงก็1440นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ ครับ ได้ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรากดคีย์บอร์ดนะครับ Control V นะครับ กดเพื่อวางนะครับ Control V ครับ จะได้ภาพนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรากด Control T นะครับ Control T Control T จะได้ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ดึงภาพขึ้นไปนะครับ ดึงภาพขึ้นไป พื้นมันขาวอยู่แล้วนะครับครับ อันนี้ก็โอเคนะครับ โอเค ครับ เราจะได้ภาพนี้นะครับ ต่อไปครับ เมื่อเราได้ภาพนี้แล้วนะครับ ให้เราทำการเซฟไว้ก่อนนะครับทำการเซฟไว้ก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้จะให้เราเอาตัวนี้ทิ้งไปเลยนะครับ ตัวนี้ทิ้งไปนะครับให้เหลือเฉพาะตัวนี้ เดี๋ยวเราก็มาที่ Save As นะครับ เลือกตัวนี้นะครับ เลือกเป็น JP นะครับ JPG นะครับ ตัวนี้ใช้ตั้งชื่อใหม่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่คราวนี้เดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้ในนี้นะครับ แล้วแต่ว่าจะเก็บไว้ในไหนก็ได้นะครับเราก็จะเซฟไปในนี้ แล้วก็โอเคนะครับ ครับ คราวนี้พอเราได้รูปนี้มาแล้วนะครับ ก็ให้เรามาที่ตัว Quick Selection นะครับ เลือก Quick Selection Tool นะครับ เลือกตัวนี้ครับ ตัวนี้ใช้สัญลักษณ์มันจะอยู่ ถ้าขยายนี่จะอยู่ตรงคีย์บอร์ดตัวรอเรือนะครับไอ้ลอลิงลอลิงนะครับ ถ้าลดลงไปจะอยู่ตรงคีย์บอร์ดบอใบไม้นะครับ จะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับ ให้เราทำการเนี่ยระบายเสื้อนะครับ เอาแต่เสื้อนะครับ เสื้อครับ แต่เสื้อ ครับดูว่าเอาแต่เฉพาะเสื้อเท่านั้นนะครับตัวอย่างอื่นนี้เราไม่ต้องไปนี่ ครับ หลังจากได้แล้วนะครับได้เราจะมาเปลี่ยนสีเสื้อตัวนี้กันนะครับ พอได้ตัวนี้แล้วนะครับก็ ให้เรา คลิก นะครับ คลิกขวานะครับให้เราคลิกขวา เลือกตัว Feather นี่นะครับตัว Feather นี่ ครับเสร็จแล้วก็ให้อยู่ที่ประมาณสัก5นะครับ5โอเคนะครับ ครับ ต่อไปนะครับให้เรามาที่ตัว Layer นะครับ เลือกตัวนี้นะครับเลือก Layer View Layer via Copy นะครับ Layer via Copy ครับอันไหนเสร็จแล้ว อันนี้ พอเราได้ตัวนี้แล้วนะครับ สังเกตว่าตัวนี้จะอยู่ สีนี่จะอยู่ที่ตัว layer บนนะครับ ให้เรามาที่ตัวล่างนี่นะครับตัวล่างนี้ ครับ เลือก Hue Saturation นะครับ Hue Saturation ครับอันนี้ก็ให้เราคลิกที่ตัวนี้นะครับ เพื่อ ทำการ เหมือนกับ ทำงานร่วมกับตัวนี้นะทำงานร่วมกับ layer 2นี่นะครับ ครับจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับต่อไป แล้วก็ให้เราเลื่อนตัวนี้ได้เลยเห็นไหมครับ เสื้อผ้าก็จะเปลี่ยนสีเฉพาะเสื้อผ้านะครับตัวนี้ก็จะไม่มีการเปลี่ยนนะครับตัวนี้ แล้วแต่ว่าเขาจะเอาภาพเป็นสีไหน ครับ ครับ ก็เปลี่ยนได้เรื่อยๆนะเปลี่ยนได้ นะนี่ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเติมความเข้มนะหรือว่า ความมืดหรือสว่างนะตัวนี้นะครับ เนี่ย ก็คือเลือกเฉดสีได้เลยนะครับเลือกเฉดสีได้เลย นะเลือกเฉดสีได้เลยนะครับนี้ เพราะ ครับนี้ผมอาจจะไว้เลือกสีเขียว นะครับเนี่ยก็คือเสร็จแล้วครับการ วิธีการเปลี่ยนสีเสื้อนะครับเปลี่ยนสีเสื้อ ถ้าตัวนี้เป็นจะมีลายดอกเป็นสีอย่างอื่นเนี่ย ลายดอกไม้หรือว่าลายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีเป็นเฉดสี ต่างกันไปแล้วแต่ว่าแม่สีที่ว่าเวลาเลื่อนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นแม่สีของแต่ละตัวไปนะครับซึ่งจะไม่เกี่ยวกับสีเสื้อนะก็จะเปลี่ยนไปเฉพาะสีใครสีมัน นะครับ อันนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีผมก็ได้ เปลี่ยนสีพวกนี้ก็ได้นะครับตัวนี้หรือว่าเปลี่ยนสีวัตถุ ใดๆก็ได้ที่เราต้องการ นะครับ ครับวันนี้ผมก็แนะนำวิธีการเปลี่ยนสีแบบง่ายๆนะเปลี่ยนสีเสื้อหรือสีวัตถุเนี่ยอย่างง่ายๆ มาแนะนำนะครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ